ครับ สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็เสียงได้ยินเนาะ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะเป็นตัวแทนจากทางบริษัทเมโทรนะครับ มาย่อยให้ทุกท่านเข้าใจว่าการที่องค์กร นำเอา AI ไปใช้ในองค์กรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในวันนี้เราอยากให้ความสำคัญกับเรื่อง governance หรือว่าในวันนี้องค์กรหลาย ๆ ท่านอาจจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการนำเอา AI มาใช้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของแผนกนำร่องก่อน โครงการนำร่องนะครับ แต่ในอนาคตสุดท้ายไม่นานเกินรอเรื่องของ governance ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ก็ในวันนี้ก็มีเวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีนะครับ แต่ต้องมาพูด product รวมๆแล้วประมาณ 3 ตัว ก็จริงๆ แล้ววันนี้ก็อยากให้ทุกท่าน ได้ get ในเรื่องของ concept ว่าวันหนึ่งถ้าหากว่าท่านต้องจะทำเรื่องของโครงการทำ AI governance หรือเรื่องของโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ compliance นะครับ solution ของ IBM นะครับ แล้วก็ทาง Metro System เนี่ยสามารถ offering อะไรให้ท่านในอนาคตได้นะครับ ก็สามารถที่จะกลับเข้าไปพูดคุยต่อในหลังจากงานวันนี้ได้นะครับผม ก็ก่อนอื่นที่จะเล่าให้ทุกท่านเห็นว่าการทำ governance เนี่ยครับมันมีประโยชน์ยังไง ช่วงแรกผมอาจจะต้องพยายามบิวให้ท่านเข้าใจก่อนว่าเออทุกวันนี้มันมี AI เข้ามาวิ่งอยู่ในองค์กรท่านมากหรือน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ ในส่วนของ motto นี้ถ้าเข้าฟังงานสัมมนา IBM เป็นระยะระยะหนึ่งก็จะเห็นประโยคนี้อยู่เป็นสักระยะแล้วนะครับว่าเขาจะมีการพูดถึงเรื่องของเทรนด์ตอนนี้ก็คือเรื่องของ Agentic AI นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยแอปพลิเคชันที่ท่านใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเว็บแอปพลิเคชัน mobile application CRM ERP นะครับ ทุกอย่างที่ท่านใช้งานอยู่ที่ท่านคีย์ข้อมูลพนักงานท่านคีย์ข้อมูลอยู่ ในวันนี้ที่เรียกว่าเป็น Front End Application เนี่ยเมื่อไหร่ที่ Agentic เข้ามา มันจะเปลี่ยน Front End Application ให้กลายไปเป็น Back End Application ทันที เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงในอนาคตเนี่ย Agentic หรือ Agent เนี่ยก็จะกลายมาเป็น New Front End ที่เราต้องทำงานคู่กับเขาไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่จะทำให้เห็นว่า Agentic เนี่ยจะเข้ามามีบทบาท ในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันในรูปแบบใหม่กับผู้ใช้งาน นอกจากฝั่งขวามือสุดแล้วเรื่องของ AI agent ที่มาทำงานแทนเราแล้วเนี่ย จริงๆแล้วทุกวันนี้ AI มันไม่ได้มีแค่ Agentic อย่างเดียว มันมีกระจายไปในหลายทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ generative AI ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ machine learning ที่เราทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI assistant ที่เป็นเรื่องของ chat เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า AI มันกระจาย วิ่งไปเยอะมากอยู่ทุกๆ area เลย รวมไปถึงทุกวันนี้ใกล้ตัวเราในมือถือเราก็มี AI ฝังอยู่นะครับ เพราะงั้นทุกวันนี้ AI มันเป็นสิ่งที่ มัน โอบอุ้ม แล้วก็อยู่กับเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรเราถึงจะใช้งานกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพทำยังไงเราถึงจะใช้งานมันได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น AI วันนี้มันมาถึงเวลาของมันแล้ว แต่ในมุมองค์กรเอง เราจะบริหาร AI ที่วิ่งอยู่ในองค์กร ที่มีหลายเทคโนโลยีเหลือเกิน แต่ละแผนกก็เลือกใช้ตาม budget ที่เขามีตามความฟิตที่เขามี แต่ในมุมแผนก IT เอง หรือทีมที่ดูแลเรื่องของ Compliance กับ Governance เนี่ย จะทำยังไงให้ AI เหล่านี้มันสามารถสเกลในรูปแบบของ Company End to End ได้นะครับ ซึ่งในมุมมองของ Roadmap ของ IBM เองก็คือการที่นำ solution จากทาง watsonx เข้ามาใช้ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาให้เห็นนะครับ ว่าจากเดิมเนี่ยเรามีแชท ที่ลักษณะของการเป็น AI chat นี่แหละ แต่เป็น Assistant ที่เราสามารถถามให้เขาเช็ค ให้เขาตอบ แต่หลาย ๆ อย่างเรายังต้องเป็นคนตัดสินใจหรือสั่งงานเป็น step by step อยู่ดี แต่ในวันฝั่งขวามือที่เป็นเรื่องของ AI agent มาแล้ว เราสั่งไปแค่prompt เดียว เขามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปวิ่งไปเช็คระบบหลังบ้าน สิทธิ์เข้าไปเช็คโปรไฟล์ privacy calendar เรา สิทธิ์เข้าไปเช็คระบบต่าง ๆ ของเรา แล้วทำ action ตามโจทย์ของเราได้ เพราะฉะนั้นในอนาคตภาพแบบนี้จะเป็นจริงขึ้นเรื่อย ๆ ก็คือ มันจะมี AI 1 ตัว หรือ agent คุยกับ agent AI อีกตัวหนึ่งไปคุยกับตัวที่ 2 มากมายวิ่งเข้าไปคุยในระบบหลังบ้านเรา เราจะปล่อยให้เขาวิ่งไปแบบนี้เลยหรือ โดยที่ไม่มีการควบคุมหรือเปล่า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น AI ที่เราไปใช้อย่างน้อยนะครับ ต้องตอบ 4-5 คำถามนี้ให้ได้ 1. AI เหล่านี้ผ่านการ train มาอย่างไร มีเรื่องของการลด bias หรือเปล่า โปร่งใส โปร่งใสในที่นี้ก็คือ ถามไปแล้วต้องสามารถ explain ได้ ทีม Data Science ทีม AI Developer ถามไปแล้วต้องสามารถโชว์กลับมาให้เราได้เลยว่าโมเดลตัวนี้โปร่งใสอย่างไร แฟร์หรือเปล่า comply ตามมาตรฐานที่ industry เราอยู่หรือเปล่า นะครับ ถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ผมขอเช็คก่อน หรือเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ผมขอปรับให้ตรงตาม compliance ก่อน อันเนี้ยก็เริ่มส่งสัญญาณต้นๆให้เราเห็นแล้วว่า แสดงว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราอาจจะ quick win solution อยู่ แต่เราอาจจะไม่พร้อมในการที่เราจะไป go production หรือเปล่า เพราะว่าบางครั้ง AI มันไปแตะกับข้อมูล ขององค์กรก็ดี ของลูกค้าก็ดีของซัพพลายเออร์ก็ดีนะครับ เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดให้รอบคอบ โอเค เราไม่เถียงแหละ AI มันไม่ได้ว่ามีแต่ข้อเสียเดียว ข้อดีมันเยอะแยะมากมาย กล่องข้างบนผมไม่ต้องพูดถึง แต่ในกล่องข้างล่างที่เป็นเรื่องของ risk นะครับ risk ก็มีมากมายที่เกี่ยวข้องกับ AI นะครับ อย่างที่ทุกท่านพอจะทราบอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าผมคงไม่ต้องลง by หัวข้อ แต่อย่างไรก็ตามผมก็จะกรุ๊ปความเสี่ยงที่เกิดข้องกับการเลือกใช้ AI มาเป็น 3 เรื่องนะครับ ทางฝั่งขวามือ อันแรกคือความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมาย นะครับ อันนี้อยากจะแชร์ให้ดูนิดนึงว่าเป็นการอัปเดตละกัน นะครับ ใน ตอนนี้เนี่ย บ้านเราอาจจะยังให้ความสำคัญอยู่ในแกนของพวกPDPA อยู่ GDPR อยู่นะครับ แต่ในนอกประเทศไทยแล้วเนี่ยเรื่องของ AI กฎระเบียบนะครับ ความให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง privacy ของ customer data เนี่ยเริ่มมี regulation ออกมาเยอะ ฝั่งยุโรป ฝั่งอินเดีย ฝั่งเอเชียในหลาย ๆ ประเทศก็มีเช่นเดียวกัน รวมไปถึงตัวสีแดง ๆ ไม่แน่ใจพอเห็นไหม นะครับ อันนี้ไม่บางท่านอาจจะทราบแล้วที่มีลักษณะของบริษัท ข้ามชาตินะครับที่มีตัวบริษัทแม่อยู่ในทวีปยุโรปนะครับก็คือEU Act นะครับถ้าหากเกิดข้อพิพาทขึ้นมา แล้วมีการฟ้องร้องนะครับ EU Act คุ้มครอง โดยที่บริษัทที่โดนฟ้องต้องโดนปรับ 7%ของ annual revenue นะครับอันนี้ก็เป็นบทที่ลงมา Act force down ลงมา เพราะงั้น ไม่เร็วก็ช้านะครับบริษัทท่านถ้าทำธุรกรรมกับทางต่างประเทศที่มี comply ตามเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ เรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ทีม governance ทีม legal แล้วก็ทีม IT ต้องให้ความสนใจ นะครับ อีกถัดมาผมรวบเลยละกันเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับ operation กับ การเสียชื่อเสียง ซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญสำหรับองค์กรเราเหมือนกันนะครับ เวลาเรา AI ไปใช้เนี่ยผมคิดว่าเท่าที่ผมเจอในตลาดลูกค้ามามากที่สุดก็คือมุมซ้ายล่างนะครับ ก็คือเรื่องของการที่ทุกวันนี้เนี่ยองค์กรเลือกใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการทำ AI รวมไปถึงเลือกใช้ Data Set โยนให้ AI โดยที่ ปล่อยให้เป็นลักษณะเขาเรียกว่ากระจาย IT ควบคุมไม่ไหวนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางโปรเจกต์เนี่ยมัน go live เป็น by department by use case กันทำให้บางครั้งเนี่ยโอเคเราควบคุมแต่เราควบคุมใน area ที่เป็น project by project ไม่มีการ governance เป็นผืนเดียวนะครับ ไม่มีการทำ standardize ในการที่จะปล่อยให้ AI ไปวิ่งนะครับในองค์กร รวมไปถึงอีกอันหนึงก็คือเรื่องของการจัดเก็บ เรื่องของข้อมูลที่มีการใช้งานเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ AI ยังอาจจะเป็นในรูปแบบของเป็น manual อยู่นะครับ หรือ IT ทีม Dev อาจจะเก็บในรูปแบบของ IT แต่มาเป็นฝั่ง Business ไม่มีการ linkage ต่อกัน เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ challenge ที่ส่งผลให้อาจให้เกิดปัญหาเกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือความมีชื่อเสียชื่อเสียงได้ในยามเกิดเหตุปัญหา เพราะว่าบางครั้งเราต้องเจอกับ stakeholder หลายอย่าง บางครั้งเราต้องเจอกับ regulation ที่เปลี่ยนไป AI ที่รันไปแล้วเมื่อมกราคม January ที่ผ่านมา สมมุติ industry ท่านมี compliance ออกมาใหม่ เมื่อเดือนเมษายน ท่านใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อกลับไปเช็คทั้งหมดให้ได้ว่า AI ที่ท่าน launch ไปเนี่ยกระทบข้อไหนบ้างกระทบตัวไหนบ้าง เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราไม่มีแพลตฟอร์มในการบริหารจัดการ governance ที่ดีเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง DeepSeek โมเดลนี้ก็เป็นโมเดลที่มี Impact ในตลาด AI เช่นเดียวกัน หลาย ๆ องค์กรนะครับก็เอาตัวนี้มาใช้ เนื่องด้วยเชื่อว่ามันดี เชื่อด้วยว่ามันถูกและดี หรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้มีใครตอบได้ไหมว่ามั่นใจว่า R1 ทำงานอย่างไร ปลอดภัยหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดพิจารณาในการหยิบ tools ทุกวันนี้ IT องค์กรไหน user มีการเอา DeepSeek ไปใช้ ท่านเข้าไปช่วยเขาในการ consult ในการให้ความปลอดภัยเรื่องของการทำ AI responsible กับ AI security มากน้อยแค่ไหน นะครับ ขมวดจบเลยนะครับ AI ที่อยู่ในองค์กร อย่างไรแล้วก็ต้องการการทำงานด้วยผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่ามีการ governance ซึ่งในวันนี้เราก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องของ watsonx governance เพื่อจะเป็นแพลตฟอร์มกลางนะครับในการที่จะมาควบคุมดูแล AI ในองค์กรของเรา นะครับสไลด์นี้อยากให้ดูส่วนที่เป็นสีเหลือง สไลด์นี้อยากให้ดูส่วนที่เป็นสีเหลืองเป็นหลัก เพราะว่าเดี๋ยวพอเป็นลง product แล้วเนี่ยท่านจะมีความคิดหนึ่งกลับมาแน่นอนว่าเอ๊ะสิ่งที่ผม present ไปเนี่ยมันเข้ากับ AI ที่ท่านใช้ในองค์กรได้หรือเปล่า ในมุมมองและ position ของทาง IBM นะครับเขาต้องการให้แพลตฟอร์ม watsonx governance เป็น centralized platform อันนี้keyword แรก ส่วนที่ 2 ก็คือพอมันเป็น centralized แล้วเนี่ยเขา roadmap ของเขาก็คือไม่ว่าจะเป็น AI จากที่ไหน ค่ายไหน เจ้าไหน นะครับ รวมไปถึงเรื่องของ agentic AI นะครับที่จะต้องไปฝังอยู่ในพวกระบบแอปพลิเคชันต่างๆ ไป integrate กับแอปพลิเคชันต่างๆ เจ้าไหนก็ตาม watsonx governance มี roadmap ที่จะหุ้ม AI เหล่านี้ที่องค์กรเอามาใช้ให้เป็นแพลตฟอร์มเดียว จะทำหน้าที่ในการทำ integration เพื่อให้ AI ทุกตัวที่วิ่งอยู่เนี่ยสามารถมาดู เป็น centralized ที่ตัว watsonx governance ได้ อันนี้เป็น keyword ก่อนเนาะ เดี๋ยวพอเรา present ไปที่ Product แล้วเนี่ยท่านจะได้นึกได้ว่าอ๋อเออมันเชื่อมกับระบบฉันได้แน่นอน นะครับ ก็ ก่อนลงไปใน detail อยากให้เห็นภาพอีกนิดนึงก็คือ อันเนี้ยเป็นภาพที่องค์กรทั่วไปทำกันอยู่นะครับ ยังไม่ต้องสนใจสีฟ้าๆที่ผมปิดไว้เนาะ องค์กรทุกวันนี้ผมว่าเกิน 90%ละ build ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ deploy ฝั่งขวามือ เลือกเลยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี AI ค่ายไหนเจ้าไหน ท่านก็ทำกันอยู่แบบนี้แหละ build แล้วก็ deploy build แล้วก็ deploy ต่อให้ท่านมีระบบในการทำ DevOps ต่อให้ท่านมีระบบในการทำ CI/CD DevSecOps ท่านก็จะ build กับ deploy อยู่ใน area นี้ ผมว่าเกินกว่าครึ่งแน่นอน อาจจะมีเรื่องของการทำ security guard rail ทำ firewall อะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ทำ by project ทำ by AI เป็นชิ้น ๆ ไป นะครับ ในวันนี้ สิ่งที่เรามานำเสนอเรื่องของการทำ model governance ก็คือเรื่องของอันที่ 1 เราจะเพิ่มเรื่องของการทำ AI model monitoring ให้ ด้วย watsonx governance นะครับ ฟีเจอร์แรกก็คือการทำ monitoring ให้เพื่อให้เราเนี่ย สามารถที่จะดู healthy ดู quality ของ AI ได้นะครับ เวลาที่มัน run ไปเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม เราสามารถเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ นะครับ เราสามารถที่จะพบได้ว่าเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เราต้องทำไงครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกับ Quality เราต้องสร้าง action ขึ้นมาทันที โดยดูผ่านตัวระบบตัวนี้ สิ่งที่ 2 ที่มันมีคือเรื่องของการทำ risk management เมื่อไหร่เกิดเหตุโมเดลที่ run ไปแล้วเนี่ย ท่านจะมีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่เป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า risk management ในการที่จะ ทำเรื่องของ agent on board AI on board ทำ inventory ทำแบบประเมิน AI แต่ละตัวแบบ AI แต่ละตัวเนี่ยทำงานในรูปแบบไหน ไป comply กับ compliance ของอุตสาหกรรมท่านในรูปแบบไหนบ้าง ยามเกิดเหตุสามารถที่จะคลิกจากระบบได้เลยว่า AI ตัวนี้ขอสร้างเป็น case management เกิด incident ขึ้นมา แล้วไหลไปตาม workflow ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับแผนกไหนกระทบบ้าง Developer ท่านไหนที่เอา AI ตัวนี้ไป infuse ในแอปพลิเคชันตัวไหนบ้าง สามารถที่จะ linkage ได้หมด นะครับยามเกิดเหตุสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องไป tackle กับปัญหา บางครั้งเราต้องไปนั่งเรียกห้องประชุม ถามทีม Developer อ้าว Developer ไม่อยู่แล้วออกไปแล้ว หรือ Developer วันนั้นไม่ใช่คนของเรา เราไปจ้าง SI เจ้าหนึ่งทำตามตัวไม่เจอแล้วโมเดลตัวนี้ทำยังไงเวลาเกิดเหตุ สิ่งหนึ่งที่เรามีเสริมอีกอันหนึ่งก็คือเรียกว่า fact capturing หรือเรียกว่าเป็น AI fact sheet ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งใน watsonx governance สิ่งตัวนี้จะเป็นเปลี่ยน practice ในการทำงานเนาะเวลาที่ dev กันไปแล้วเนี่ยควรจะต้องเอาเรื่องของ artifact หรือ history ของตัว AI แต่ละตัวเอามาเก็บไว้ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น component 3 ตัวที่เรา on top นะครับเราจะมีการ monitoring เป็น day to day operation เกิดเหตุจะมีแพลตฟอร์มหนึ่งทำ risk management ให้ หรือเราต้องการจะทำรูปแบบของ compliance เราจะมีการ audit interview เป็นราย quarter ก็ใช้แพลตฟอร์มนี้ในการทำมี workflow comply กับ compliance นะครับ เกิดเหตุอะไรอยากจะกลับไปดูซิว่าโมเดลตัวนี้มันมี history อะไรผ่านมือมาแล้วกี่มือ ใช้ค่ายไหน LLM ค่ายไหนการทำก็กลับไปดูที่ fact ได้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น life cycle ที่เข้ามาเสริมกระบวนการทำงานของโปรเจกต์ AI ท่านนะครับ watsonx ในวันนี้มันจะมีหลาย vendor มา present ซึ่งท่านก็จะได้ฟังแล้วว่า watsonx จะเป็น suite ใหญ่ที่มีหลาย component นะครับในการพัฒนา อยากพัฒนาก็ใช้ watson.ai อยากจัดการ Data ใช้ watson.data แต่ในส่วนของ session ผมที่รับผิดชอบวันนี้ผมก็จะโฟกัสสีชมพู 2 กล่อง เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจว่า ส่วนที่ผมทำก็คือผมไม่ผมมองมองมุมมองเหมือน IBM ก็คือว่าท่านจะใช้ AI ในการพัฒนา ท่านจะใช้cloud เจ้าไหนก็ได้ แต่ใช้ watsonx governance ในการ governance process AI ทั้งหมด รวมไปถึงมีเรื่องของการทำ risk management โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า OpenPage GRC นะครับทำเรื่องของโมเดล risk management แล้วก็เรื่องของ agentic AI ที่ใช้ watsonx Orchestrate ในการทำก็สามารถเอา agent เหล่านี้มา on board บน governance platform ได้เช่นเดียวกัน โอเค
ถัดไปเดี๋ยวเราจะพูดเป็น line by feature เป็น stack เนาะให้ทุกท่านเห็นภาพว่าตรงนี้มันจะมีอะไรในเรื่องของการทำ governance บ้าง ตัวที่ 1 ที่เราจะไปก่อนก็คือตัวทำ model risk platform ที่เป็น risk assessment นะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของ GRC solution ของ IBM ที่เป็นซอฟต์แวร์ชื่อ OpenPage แต่เมื่อไหร่ท่านตัดสินใจที่จะใช้ watsonx governance จะ bundle OpenPage GRC module หนึ่งเข้ามา นั่นก็คือโมดูลที่เรียกว่า Model Risk Governance ตัวนี้จะทำให้ท่านสามารถเอา AI model ทั้งหมดมาเก็บ Inventory ไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ถึงรอบที่เราต้องทำการประเมินความเสี่ยงของแต่ละ AI เราสามารถใช้ฟีเจอร์ในการทำ questionnaire นะครับ ไปผูกกับพวก compliance ต่างๆ AI ตัวนี้ relate กับ user กลุ่มไหน relate กับ application กลุ่มไหน เราเป็นมันเป็นแพลตฟอร์มเลยเนาะที่ทำเรื่องของการทำการ model inventory สามารถทำ case management ได้ยามเกิดเหตุ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้มันมีประโยชน์อย่างที่ผมบอกไป ในยามที่เรามี AI วิ่งเต็มแผนกไปหมดเลย เต็มบริษัทไปหมดเลย อย่างภาพนี้เอาแค่ 6 แผนกแล้วกัน แต่ละแผนกก็มีแอปที่เขาใช้ แต่ละแอปพลิเคชันที่เขาใช้อาจจะมี Solution Automation ฝังอยู่ มี AI ฝังอยู่ มี AI agent วิ่งกระจายอยู่ นี่ยังไม่นับว่า AI agent แต่ละตัววิ่งข้ามกันไปข้ามกันมาอีกนะ เพราะงั้นในอนาคตเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมาแน่นอนครับ มันมาแน่นอน เพราะงั้นในมุมของตัว watsonx governance ในการทำ Model Risk Management เนี่ยเลยมีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งเป็น center ถ้าจากภาพพอจะมองเห็นเราจะเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มตัวนี้จะ list ทั้งหมดเลยอย่างหน้าตัวอย่างเนี้ยว่าเรามี AI ของค่ายไหนรันอยู่บ้าง มี Health ของมันเป็นอย่างไร มีการแบบประเมินอยู่แค่ไหน มีเคสอะไรเกิดขึ้นที่ผ่านมา มี compliance อะไรที่เกี่ยวข้องได้ เพราะฉะนั้นอนาคตทีมทำ compliance หรือทีมทำเรื่องของ governance เนี่ยก็สามารถที่จะ access มาที่หน้าจอนี้ business user ก็สามารถ access ที่หน้าจอนี้ได้ เพื่อที่จะมาดูว่าเอ้ยวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการ governance ของด้าน AI เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มตัวนี้นะในการควบคุมดูแลนะครับ Open Page ก็อย่างที่บอกไปเป็น GRC solution นะครับ ซึ่ง GRC solution เนี่ยกลุ่มภาคการเงินภาคธนาคารก็จะใช้กันอยู่ในหลาย ๆ solution อยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบ solution เรื่อง GRC ซึ่ง Open Page เป็น GRC solution ที่มีหลายโมดูลมาก จนล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่มโมดูลอย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นเรื่องของ AI Model Risk Governance เข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ท่านไม่ต้องลงทุนในเรื่องของ Open Page เต็ม suite ก็ได้นะครับ เพราะตัวนั้นอาจจะใหญ่เกินไปนะครับ แต่ถ้าเราโฟกัสที่เรื่อง AI ท่านตัดสินใจลงทุนกับ watsonx governance จะ bundle โมดูลตัวนี้เข้ามาให้สำเร็จเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนิดนึงนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ กรณีที่เรามีในส่วนของ AI ตัวใหม่เข้ามาเป็นเกี่ยวกับแชทบอทของ HR เราก็สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มตัวนี้ในการ maintain ว่า AI ตัวเนี้ยผ่านการ control อะไรมาแล้วบ้าง อาจจะมีการแบบประเมินที่ไปผูกว่าAI ตัวเนี้ย ไปเกี่ยวข้องกับ EU กฎหมายของ EU AI Act ก็สามารถจะมาทำแบบฟอร์มเรื่องของ questionnaire แล้วก็ ทำเรื่องของให้ criteria ว่า AI ตัวเนี้ยผ่านการทำแบบประเมินแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเห็น percentage ของแบบประเมินตัวนี้ได้ behind the scene questionnaire ทั้งหมดเนี่ยสามารถตีกลับมาเป็น risk score ได้หมดเลย เป็น assessment score เพื่อเราจะสามารถเก็บเป็นเทรนด์ได้ว่า AI แต่ละตัวเนี่ยเมื่อ period ที่ผ่านไปเนี่ยมีการทำ assessment กันแล้วหรือเปล่า หรือเมื่อไหร่ assessment ตกนะครับไปผิดข้อกำหนดอะไร เราก็สามารถ trigger workflow ให้ทีมงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็น centralize ในการจัดการ นะครับ ก็จะตอบโจทย์ กล่องสีฟ้าด้านมุมขวาในเรื่องของการ control นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นส่วนของการจัดเก็บการทำงานของ AI หรือที่เรียกว่า AI fact sheet อย่างที่บอกไปนะครับว่าเวลาเกิดปัญหาเนี่ยมันก็ต้องมีที่สักที่หนึ่งที่เรามาอ่านว่า AI ของเราเนี่ยมันทำงานยังไง ตั้งแต่เริ่มต้นเลย AI ตัวนี้เขาเรียกว่า AI fact sheet เป็นเหมือนลักษณะเหมือนเป็นที่เก็บ artifact ที่เก็บ metadata ที่เก็บเหมือน readme ของ AI แต่ละตัวที่อยู่ในองค์กร จากเดิมทีม Dev อาจจะเก็บอยู่ใน GitHub แต่อันนั้นก็เป็นในมุมของ IT เนาะแต่มันควรจะมีที่ที่หนึ่งที่เก็บ fact ของ AI ไม่ใช่แค่เรื่องของ IT อย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องของโค้ดอย่างเดียว เก็บตั้งแต่เลยว่า AI ตัวนี้ใช้ governance compliance ตัวไหน มีการใช้ prompt อะไรบ้าง มีการใช้โมเดลตัวไหน ตั้งแต่ day one เลยอาจจะไปใช้โมเดลที่เป็นของ Llama ถัดมาเปลี่ยนเป็นโมเดลอีกตัวหนึ่ง มันก็จะเก็บเป็น history เพื่อให้เราสามารถเก็บ fact sheet ได้ว่า ไอ้เจ้า AI ตัวนี้เนี่ย history evolve มันของมันเป็นยังไง ผ่านการ test มาหรือเปล่า test มี user กลุ่มไหนเข้ามา test บ้าง มันก็จะเก็บเป็น history ตัวนี้เรียกว่า AI fact sheet นะครับ ตัวนี้ก็จะมี bundle เข้ามา เพื่อให้ทีม governance กับทีม developer เนี่ยสามารถที่จะเก็บ history ต่อกันได้ ในยามเกิดเหตุจะได้มาดู หรือในยามที่เปลี่ยนมือ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ในยามที่เปลี่ยนมือนะครับ เปลี่ยนจาก developer เปลี่ยนจาก SI หนึ่งสามารถที่จะมาดูตัวนี้ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องมุมซ้ายบน อีกอันนึงก็จะเป็นตัวเวลาโมเดลออกไป run แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ observe run time ไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ guardrail ไปในตัวด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่าเป็น monitoring นะครับ ตัวนี้เหมือน observability เวลา AI run ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี health check ให้เราดูว่าตัวเนี้ย สุขภาพของ AI แต่ละตัวแต่ละโมเดลเนี่ยใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ metric ในมุมมองของ AI ละกันที่สามารถเก็บได้ ถ้าท่านใดคุ้นชินกับระบบที่ทำเรื่องของ APM App Monitoring App Monitoring หลักการเดียวกันก็จะเก็บ metric พวก CPU Memory Hard Disk IOPS Network AI เขาก็จะมี metric ของเขาเหมือนกันในการเก็บ run time ว่าที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย AI run ไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการ monitoring ได้ ซึ่งโอเค cloud แต่ละเจ้าอาจจะมีโมเดลของเขาอยู่ แต่ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไป เราเป็นแพลตฟอร์มตรงกลางที่สามารถ integrate กับ ทุกค่ายได้นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย AI modeling ก็ monitoring เนี่ยก็สามารถที่จะมาถูก monitor ได้ด้วยแพลตฟอร์มตัวนี้ อีกอันหนึ่งที่ผมจะแถมเสริมเข้าไปก็คือตอนนี้มันมี Agentic AI เข้ามาเยอะ ซึ่งทุกท่านทราบอยู่แล้วว่า Agentic AI ของ IBM ตัวหนึ่งชื่อว่า watsonx Orchestrate ตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นลักษณะของการทำ low code ในการทำ Agentic Agent เป็นตัวตัวไป โดยการไปเรียก integrate กับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ตัวนี้ถูก plug in เข้ามาอยู่กับ watsonx governance เหมือนกันเพื่อตอบรับเทรนด์ของ Agentic สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีฟีเจอร์เพิ่มมานิดนึงเวลาเราไป govern มัน เพราะว่าตัวนี้เวลา govern จะไม่ได้ govern ที่ตัวโมเดลแล้ว มันจะ govern ที่ agent เพราะงั้นฟีเจอร์ที่เขาเสริมเข้าไปก็คือเรื่องของการทำ agent onboarding agent onboarding คืออะไร เราก็จะไป new agent นาย agent A ทำงานอะไร ใช้โมเดลอะไร ไปทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันตัวไหน ใช้ Data อะไร เป็นของแผนกไหน เราก็จะทำนาย agent ตัวนี้เก็บไว้เรื่อยๆ นาย agent A ควรถูกประเมินด้วยเหมือนกัน เพราะเป็นคนไปทำงานแทนคน ก็จะเข้า loop ของการทำ risk assessment นาย agent A ไป interact กับระบบอะไรบ้าง Data อะไรบ้าง มีความเสี่ยงหรือเปล่า ต้องทำเรื่องของ risk assessment เหมือนคนประเมิน KPI agent ก็ต้องประเมินเหมือนกัน และเก็บเป็น KPI ของเขานะครับ อีกอันหนึ่งที่มีก็คือเรื่องของการทำ agent evaluation กับเป็น agent ตัว studio ตัวนี้ก็จะเป็น pattern ปกติ เหมือนจินตนาการเวลาเราทำ agent นะครับ agent เวอร์ชันที่ 1 อาจจะเลือกใช้โมเดลที่เปลี่ยนไปต่างจาก agent เวอร์ชันที่ 2 หรือในช่วงที่เรา dev เราอยากจะเก็บ compare ว่าเอ้ยสรุปแล้ว agent ตัวเนี้ยเราควรจะใช้โมเดลอะไรในการทำงานมันดี มันก็จะมีการ compare ให้เราเห็นว่า ถ้าเราเลือกใช้โมเดล A ในการรับ prompt กับโมเดล B ในการรับ prompt เนี่ยตัวไหนอ่ะค่าความน่าเชื่อถือมันดีกว่ากัน แล้วก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัว benchmark platform ได้ในการมอนิเตอร์ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะไฮไลท์ก็คือเรื่องของการที่เรามี agent อยู่เยอะในองค์กร แล้วเราต้องการให้ agent เหล่านี้ถูก reuse นะครับหมายถึงมีการที่จะเอาไปใช้ ใน skill เดียวกันหรือ tool เดียวกันกับในหลาย use case เนี่ยตัวนี้ก็จะมีเป็นการทำ agent catalog ขึ้นมา เพื่อให้ผู้ใช้งานหรือ developer เนี่ยอนาคตมันจะเป็นโลกของ low code developer เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้พอเราทำแพลตฟอร์มตัวนี้ไว้เราก็จะมี agent อยู่เป็น catalog card user ที่อยากจะมาหยิบผ่าน tool พวก low code ต่างๆ ก็สามารถ browse แล้วก็หยิบไปเขียนเป็น workflow ของเขาได้ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถ center ตัว agent catalog ไว้เป็นตรงกลางได้ นะครับ เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ย นะครับในการทำ AI governance เนี่ยสิ่งที่ watsonx governance มอบให้ก็คือ 1. มอบตัวแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ในการบริหารจัดการโมเดล จากหลาย ๆ ค่ายเป็น centralized ที่เดียว 2. มีการเก็บ artifact เก็บ metadata เก็บ history ของ AI แต่ละตัว เพื่อให้เป็น centralized ในการที่จะมาดู อดีตถึงปัจจุบันของ AI แต่ละตัวได้ ส่วนสุดท้ายเวลาเอาไป run แล้วก็มีตัว monitoring เพื่อให้เราเห็นสุขภาพของมันอยู่เรื่อย ๆ ยามเกิดเหตุ ยามเกิดอะไรขึ้น เราสามารถ trigger กลับไปที่ระบบ risk management เพื่อ alert ให้ทีมงานที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุงคุณภาพของ AI ตัวนั้นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น cycle ที่ watsonx governance จะมา on top เพราะฉะนั้นตัวมันเองมันจะไม่ได้สนใจว่า AI ท่านมีอยู่กี่ตัว มันจะเป็นอีก layer หนึ่งเนาะที่มองลงมาแล้วก็มา integrate ครอบ AI ของทุกตัวที่ในองค์กรเรามีอยู่ ซึ่งทางแพลตฟอร์มของ IBM เองแล้วเนี่ยใน IDC 2023 กับ 2024 เนี่ยก็อยู่ใน rank chart ของตัว leader ใน solution ทางด้านนี้อยู่แล้ว ซึ่ง IBM เนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงในเรื่อง บ้านเราเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการทำ AI เหมือนพวก Cloud Solution แต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าในเรื่องของการทำ governance ในเรื่องของการทำ security product แต่ละตัวของ IBM เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น enterprise grade นะครับเราจะเห็นได้ว่าซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวของ IBM เนี่ยค่อนข้างที่จะมี ข่าวในแง่ลบ หรือข้อเสียในเรื่องของ security ค่อนข้างน้อย เพราะงั้นตัวนี้ IBM ก็อยากให้ทุกท่านมั่นใจว่าแพลตฟอร์มในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ security governance ของ IBM เนี่ยก็อยู่ใน tier บน ๆ ของตลาดอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีผู้ใช้งาน พอสมควรในตลาดเมืองนอกอย่างที่บอกว่าตอนนี้ compliance ของต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะครับ โอเค ก็มาช่วงท้ายของสไลด์ ถ้าหากสนใจนะครับใน solution ที่ผมเอามาพูดในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยองค์กรนะครับสามารถที่จะไป subscribe free trial ได้ นะครับ ไปลองคลิกไปลองเล่นได้เบื้องต้น วิธีที่ 2 ก็คืออาจจะนัดหลังจากวันนี้ไป นัดทาง IBM นัดทาง Metro นะครับทีมงานของผมเนี่ยเข้าไป present เพราะว่าอย่างที่บอกครึ่งชั่วโมงกับ Product 3 ตัวเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะต้องอัดทุกอย่างภายในครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว แต่วันนี้ถ้าท่าน capture อะไรบางอย่างได้ หรือเป็นอะไรบางอย่างที่ท่านกำลังมองหาอยู่เนี่ยนัดเข้าไปพูดคุยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะมีเรื่องของการทำถ้าอยากสนใจจริงๆ ทาง IBM เขาก็มีโปรแกรมหนึ่งที่เป็นโปรแกรมเหมือน incubation นะครับในการที่จะช่วยลูกค้า on board ได้ ถ้าลูกค้ามีความสนใจจริงๆ ก็สามารถคุยเป็น case by case ได้ ก็สำหรับทางผมนะครับ session วันนี้ก็พยายามใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็ขอขอบคุณแขกที่เข้ามาร่วมในงานสัมมนา แล้วก็มีอะไรก็สามารถติดต่อทางเมโทรหรือบูธที่เราอยู่ข้างนอกได้ นะครับ ขอบคุณมากครับ